สวัสดีจ้า มาพบกับสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้มา กินยำขนมจีน แล้วก็มีแหนมปลาทอดนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกัน กินกับไส้กรอกแล้วก็หมูสับ ค่อนข้างที่จะเผ็ด ที่ไหนฝนตกบ้างคะ ที่ตรังฝนเริ่มตกแล้วนะ เริ่มตกทุกวันแล้วอะ บ้านเพื่อนๆใครตกบ้างคะ มานะคะ แหนมปลา มาเพื่อนๆ ใส่กับพริก หนึ่งตอน เผ็ด เธอรอบนี้แหนมปลาไม่คาวเลยเนาะ หมูสับ อร่อย ไม่มีปลาทูเพื่อนๆ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ตอนนี้ติดต่อคนที่เอาไปทำงานด้วยไม่ได้เลยค่ะ เขาบอกว่า เถ้าแก่ ไม่จ่ายเงิน ประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยค่ะ นี่ก็เลยบอกว่า ย้ายงานไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนเกาหลีอ่ะ ถ้าเขาไม่จ่ายเราสักเดือนหรือ2 เดือนอ่ะ เราก็ไม่ควรอยู่นะคะ <coughs> เราควรจะหางานใหม่ แต่ว่า เราอ่ะอย่าไปบอกเขานะว่า ฉันจะไปหางานใหม่ฉันจะไม่อยู่กับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเกาหลียังไม่ได้นะคะ <coughs> เราต้องโกหกเขาหลอกเขาว่าจะกลับบ้าน อะไรแบบเนี้ยอย่าไปบอกเขาว่า เราจะไม่ทำงานกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนสากลับไทยมาเนี่ย ตอนแรกก็หางานสำรองว่าเป็นงานสวนโสมนะ ที่แรกยังไม่ได้คิดว่าจะกลับบ้าน แต่ทีเนี้ย ไปเสพข่าวในเว็บ <coughs> ในเพจหนึ่ง มากเกินไป แบบว่า ไปแล้วไม่มีงานบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็กลัวไง เราก็ไม่รู้จักนายหน้าพี่คนนี้ด้วยแบบเราหาเอาในเพจเฉยๆอะค่ะ แล้ว กลัว เราก็กลัวว่า เราอาจจะโดนหลอกอีกอย่างเงี้ย เพราะว่าค่างานที่จะต้องเสียค่ะ รวมสองคนผัวเมียค่าไปทั้งค่ารถทั้งค่างานอ่ะ ประมาณ1 ล้านวอน แล้วก็เลยคิดก็เลยตัดสินใจกันกับแฟนว่า ถ้าสมมุติว่า1 ล้านวอนอ่ะ เรากลับบ้านได้เลยนะเงินเนี้ย เงินก้อนเนี้ย กลับบ้านกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลับกัน ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอยากจะกลับก่อนแบบว่ายังไปได้แค่7 เดือนเงินก็ยัง แบบว่าได้ไม่เยอะ ก็อยากแบบ ยังไงอะ หาเงินอีกอะแต่ว่ากลัว ตอนนั้นไปเสพข่าวเพจอะไรไม่รู้อะ มันเกี่ยวกับหางานให้คนไทยในเกาหลีนี่แหละ
แหนมอยู่ไหนนี่ แหนม
หั่นตั้งไว้อยู่นะ ที่ครอบกะละมังไฟฟ้า ก็เลยพากันกลับ ตอนแรกก็บอกเถ้าแก่ว่าคิดถึงลูก คิดถึงลูกจะกลับบ้าน ที่จริงตอนนั้นแกไม่จ่ายเงินเดือนเรา2 เดือนกว่า2 เดือนกว่า แล้วก็ได้เงินไม่ครบเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนกับ แกไม่มีเงินนะคะ ขาดอยู่ประมาณ300,000กว่าวอนนี่แหละ แต่ว่าไม่เป็นไร แกเสียค่างานให้สากล แล้วตอนนั้นแกบอกว่าแกไม่เอาเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าแกมีจริงหรือมีไม่จริงใช่ไหม ตอนที่แกเอาเงินมาจ่ายอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไรเท่ากับว่าเราก็ หักกับค่างานไปแล้วกัน ตอนนั้นที่แกมีเงินแกก็ตั้งใจจะจ่ายค่างานให้เราเองนะเพื่อนๆ แกก็ดีอ่ะ แกอาจจะลำบากจริงๆอยู่ก็ได้ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าตอนนั้นดูจากสภาพการเงินแกน่าจะลำบากจริงๆอ่ะ เพราะว่าเบิกค่ากับข้าว ไม่ได้เลยอ่ะ ได้ทีแสนวอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า สภาพการเงินแกดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับไปทำงานกับแกนะเพราะว่าแกเป็นคนใจดี แกเป็นเจ้านายที่ใจดีมาก <coughs> ลูกชายแกก็ดีแต่ว่าลูกชายแกจะจริงจังกับการทำงานมาก นี่ทำงานไปร้องไห้ไปเลยเจอลูกชายมาคุมงานน่ะ แอบวิ่งไปร้องในห้องน้ำ ทำไม่ทันเครื่อง แล้ว พอทีหลังเราทำงานเองได้เขาก็ปล่อย แล้วลูกชายเถ้าแก่เขาก็นั่งดูเราทำงาน ผ่านกล้องวงจรปิดอะค่ะ เขาก็ไม่ได้ออกมายุ่งข้างนอกอะไรเลยคือสบาย ตอนเช้าใช่ไหม <coughs> 8 โมงเขาก็จะลงมาบอกว่า วันนี้เราต้องผลิตอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเขาปล่อยเราอะทุกคนคือเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเราคือดีนะโอเค เราก็ทำงานตามหน้าที่ของเราอะค่ะ เพราะว่ามันอู้ไม่ได้หรอกมันทำตามเครื่องไง เราต้องยัดของอะ ลงเครื่องจักรใช่ไหม เราอู้ไม่ได้ แต่ว่าเขาจะดู ที่เครื่องทำงานมีกล้องวงจรปิดประมาณ3ตัว มีตรงที่เราใช่ไหมแล้วก็มีตรงที่ตำแหน่งของผู้ชาย ที่สายยางเดินสายพลาสติกอะ เดินไป แล้วก็ ตรงที่กระสอบ ใครที่อยากไปทำงานเกี่ยวกับรีไซเคิลพลาสติกก็ลองดูนะแต่ว่า ถ้าคนที่รับกลิ่นสภาพกลิ่นแบบกลิ่นพลาสติกไม่ได้ ก็ไม่โอเค เคยมีคนนึงมาได้ประมาณ2 หรือ 3 วันนี่แหละ พี่คนเก่าเล่าให้ฟังเขาก็ไปทำงานสวนเหมือนเดิมอะค่ะเขาทนกลิ่นไม่ได้ อันนี้อยู่จนจมูกด้านจนว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่ว่างานรีไซเคิลพลาสติกอะ มันได้เงินดีแล้วเถ้าแก่คนนี้ดีนะเขาไม่เข้ามาวุ่นวายอะไรกับเรามากมาย เขาก็ให้เราอยู่ของเราแบบนั้นอะ ข้าวหมดอะไรหมดก็บอกแก น้ำหมดก็บอกแก แต่รู้สึกตอนนี้การเงินแกจะแย่ แย่กว่าเดิม แย่ไป <coughs> ค่อนข้างมาก เพราะว่าเห็นโทรไปถาม น้าแกนะที่เราพาเข้าไปทำงานอะ แกว่าแกไม่ได้เงินอะ แล้วเราก็ไม่ใช่นายหน้าไง เราก็ไม่รู้จะไปทวงให้ยังไง เห็นว่างานมันดีใช่ไหม ก็เลยชวนไป นี่ล่าสุดเอาน้องผู้ชายไปอีกคนนึง น่าจะไม่ใช่น้องเลย น่าจะเป็นรุ่นพี่เราอะ ไอ้นี่โคตรซวยเลย ไปจะ3 เดือนแล้วไหมไม่รู้อะ เงินเดือนยังไม่ได้สักเดือนเลย ไปปุ๊บเจอเจ้านายไม่จ่ายเงิน แล้วก็มีคนนึงชื่อ เก่ง ไปแล้วค่ะ ไปหางานใหม่แล้ว เถ้าแก่ติดเงินอยู่4 ล้านวอน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ บอกให้ไม่ถูกกัน โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้ยาวแล้ว ยาวเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปตัดไปอะไรอีกนะ นี่สาก็กินไปได้เยอะนะ ไม่หมดสักที <coughs> เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่านั่งกินกันใหม่เนาะ เดี๋ยว ค่อยมาพูด เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวขอไปสืบก่อนว่าได้เงินกันหรือยัง หรือว่าหนีกันแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้ เพราะติดต่อไม่ได้เลย ยังไงวันนี้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจ นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้จะพยายามอัพคลิปให้ได้ ไม่2 วันครั้งก็วันละครั้งจะพยายามนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้ ช่องสะใภ้อุบล เล็กๆนี้ได้เป็นที่รู้จักกันเนาะ อ่ะ โอเคไง ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ